สวัสดีค่ะ เรามาดูบรรยากาศวันนี้อากาศเย็นมากค่ะ มาดูตลาดบ้านลุงพลนะคะ มีอะไรบ้าง
เด้อถูกกะกะติที่บ้านกันได้ค่ะบ้านหมู่กัน
บ่ขายบ่ขาย
มาหาหมู่กันเลย กระดิ่งที่บ้าน
ยูทูบวันนี้กะ
ขายหมดแล้วเหรอคะ
มาแล้วเหลือแค่นี้แหละ
เจ๊ยูทูบนี่ เชื่อหรอก
ตลาดอี
กล้วยนะคะหวีเท่าไหร่คะเนี่ย
25จ้า
หวี25 บาทนะคะ ไม่แพงนะคะ ถูกอยู่ กล้วยปลอดสารนะคะ ปลูกเอง จากสวนค่ะ
ด้านนี้ก็มีเลยครับ เป็นไงครับ ก่อนนอนก็ไอ้หมอก็มีห้องนอนนะยกให้เพื่อนเขามานอนเต็นท์ รอบแนวนี้
มีเสื้อตัวสวยๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
ค่อนข้างเงียบนิดนึงครับ
หรอ
เลย
เงียบเลยเหรอ
ช่องไหนครับเนี่ย
เข็มพร เทพประธานค่ะ
ครับ ฝากช่องด้วยนะครับ
ค่ะ
เอาจะอ่านคะ เอาส่งไหม ไลฟ์สดไปเลย
ไทยจ่ายเงินปลายทางครับ จ่ายอยู่นี่ก็ได้ จ่ายอยู่นี่ก็ได้โอนมานี่ก็ได้ครับ หรือขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งก็ได้ครับ ก็มีปัญหาสำหรับผมเองครับ
โอ้กล้วยสวยๆทั้งนั้นเลย ลูกใหญ่ ๆ เลย
วันนี้มาขายของ อยู่ที่กกอกนะคะ